อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วในส่วนของกลุ่มแพทย์ชนบทที่เขาได้มีการลงมาปักหลักให้บริการกับคนในกรุงเทพในพื้นที่ต่างๆเนี่ยทั่วไปเลยเนี่ยซึ่งวันนี้ครับถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะที่ทางด้านของเพจชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ข้อความในส่วนของการปฏิบัติการทิ้งทวนเปิดแผน ปฏิบัติการวันสุดท้ายกู้ภัยโควิดกรุงเทพโดยมีการปักหลักครับยี่สิบหกจุดตรวจกระจายตัวทั่วกรุงเทพรวมถึงปริมณฑลด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดนครปฐมเองจังหวัดสมุทรปราการอีกสองจุดแล้วก็มีการตั้งเป้านะครับในการจุดคัดกรองเนี่ยถึง ห้าหมื่น รายคาดว่าจะมีการพบผู้ติดเชื้อเนี่ยมากถึง ห้าพัน รายเลยโอ้โหถือว่าไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะ
อืม เยอะมาก
เข้ามาสู่กระบวนการรักษาของทางระบบราชการระบบพยาบาลต่างๆนะครับแต่ละจุดเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการเปิดรับประชาชนเนี่ย โดยรอบรวมถึงประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ walk in เนี่ยสามารถเข้ามาตรวจได้เลยเราจะมีการตรวจให้กับทุกคนเพราะเรามาเพื่อตรวจแยกหาผู้ที่ติดเชื้อทุกทีมเนี่ยมีการขนสัมภาระนะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่เนี่ยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีคือต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของกลุ่มเพจ แพทย์ชนบทเนี่ยเขาได้มีการลงมาเพราะว่าทางด้านของทางเพจเนี่ยเขามีมุมมองที่ว่าส่วนหนึ่งในการที่การเกิดการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย เกิดมาจากพื้นที่กรุงเทพและแน่นอนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เกิดเนี่ยคือพื้นที่ที่แออัดเพราะฉะนั้นการเข้าถึง ในส่วนของระบบสาธารณสุขในพื้นที่แออัดเนี่ยมันจะช่วยเป็นการลดโอกาสในการที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มันเลยทำให้ทางด้านของกลุ่มแพทย์เนี่ยเขาได้มีการลงมาปักหลักซึ่งวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะก็
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือจริงๆเนาะที่เราทุกคนเนี่ยพยายามช่วยกันในการที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดเนาะ
ค่ะ ก็อยากรู้สึก รู้สึกขอบคุณด้วยนะคะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ครับใช่ อืม
ก็ในคนในพื้นที่กรุงเทพเพื่อที่จะรักษา
ใช่เพราะว่า จริงๆอย่างที่ทางด้านของเพจชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาเล็งเห็นแล้วแหละว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมันเป็นพื้นที่เสี่ยงจริงๆแล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเนี่ยตอนแรกจุดแรกๆที่เขาวางแผนที่จะไปกันเนี่ยก็คือในส่วนของพื้นที่ตรงบริเวณคลองเตยชุมชนคลองเตยเนี่ยเพราะว่ามันมีการแพร่ระบาดด้วยเนาะอืมก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็มีการอัปเดตข่าวกันเพิ่มเติม
WeR News ข่าวในมือคุณ